ไม่ใช่ไม่ใช่หยิบออกมา
อ๋อ
ซับเหงื่อไหมจ๊ะ
โอ้ตายแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เบาๆเบาๆเบาๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วครับพี่จะติดติดครับ
ค่ะอย่าหัวเราะ ค่ะขอบคุณนะคะฝากให้กำลังใจเพื่อนกินคนนี้ด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ แล้วสังเกตนะครับเราจะอายมากกว่ากรี ขอบคุณมากครับผมครับก็วันนี้นะครับก็สนุกสนานกันมาแป๊บๆเดียวนี้คือเดินทางมาถึงครึ่งทางนะครับ นี่เพลงที่แปดแล้วนะ ไม่เอาเลยคือไม่เอาแล้วใช่ไหมให้กลับไปเลย เอาใหม่เลยเหรอจัดใหม่จัดบ่อยๆใช่ไหมเออจะได้น้องนุ่งจะได้มีเงินมีในมีเงินมีทองใช้บ้างนะช่วงนี้รุ่นใหม่ก็มาเรื่อยๆแล้วนะรุ่นแปดนะ ครับผมอะไรนะครับ รอนคิวไม่ว่างช่วงนี้แบบก็ไม่ถ่ายละครเจ็ดวันเนี่ยครับเบาๆนะ เหรอ เหรอ ครับผมก็เดี๋ยวมีเพลงช้าๆซึ้งๆเป็นเพลงของวงพี่สาวครับผมพี่พี่สาวสามคนตอนนี้เขาออกอัลบั้มรวมกันเป็นโปรเจกต์ชื่อชื่อวงชื่อวงว่าราซิสต้าครับปกติก็จะเป็นเพลงที่ผู้หญิงเอามาร้องวันนี้ก็จะมาร้องในเวอร์ชันของรอนคนไม่ดีต้องมีซักคนครับ ร้องได้ช่วยรอนร้องกันด้วยนะครับผม มีใจบ้างไหมที่อยากไปแล้วยังต้องอยู่ ก็พอรู้เพราะแววตาเธอมันอ่อนล้าเธอแค่สงสารและแค่ห่วงกัน แต่ความผูกพันไม่ใช่ความรักถ้าลำบากจะบอกไม่เป็นไร จะตัดใจพูดคำนั้นเอง คนไม่ดี จะต้องมีซักคน เธอจะมาอดทน เป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน จะทนคบเพื่ออะไร ไหนไหนก็ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้มันผิดที่ฉันเอง ขอบใจนะที่เธอกลัวฉันจะเสียใจ เลยยังฝืนคบต่อไปจนลืมเรื่องสำคัญ ว่าการกระ ทำที่เธอมีให้ ดูเป็นเหตุผลที่ไม่ใช่รัก แล้วมันคงจะไม่ได้ช่วยอะไร ในเมื่อสุดท้ายยังไงก็คงต้องลา คนไม่ดี จะต้องมีสักคน เธอจะมาอดทน เป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน จะทนพบเพื่ออะไร ไหนไหนก็ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้ใครใครมองฉัน ไม่ดี เป็นคนที่ทิ้งเธอไปเท่านั้นก็พอ ชีวิตของเธอได้ไม่ต้องมารออะไรก็อย่าช้า ยอมรับความจริงสักทีได้ไหม ว่าเธอไม่รักกันมันยิ่งหลับไม่มีแรงฉันรู้จะมีคำตอบแต่มันต้องเจ็บกว่านี้ เธอจะมาอดทน เป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน จะทนพบเพื่ออะไร ไหนไหนก็ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้มันจบกันไปสักที จะต้องมีสักคน เธอจะมาอดทน เป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน จะทนพบเพื่ออะไร ไหนไหนก็ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้เรื่องมันจบสักที